สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม วันนี้เจอกันที่ แปลง ต้นสตรอเบอรี่นะครับผมเป็นต้นกล้าต้นสตรอเบอรี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า เมื่อก่อนที่ผมมาอัปเดตนะครับ ว่า ตอนที่เขาขยายพันธุ์ยังไงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเยอะมากครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม นี่คือแปลงที่ผมเคยมาอัปเดต ครั้งหนึ่งแล้วนะเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะครับผม3 เดือนที่แล้ว ตอนนี้ขยายเยอะมากครับ ตอนนี้ขยายเยอะมาก เต็มแปลงเลยครับ เต็มแปลงเลย จากที่การขยายของ ที่ผมบอกว่าเป็นไหลแขนของต้นสตรอเบอรี่นะครับ นี่คือแปลงที่เขาปลูกกันเป็นหมื่นๆต้นนะครับ ทางเฒ่าแก่ผู้หญิงเขาบอกว่าประมาณ 30,000 กว่าต้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับผม ตอนนี้มีทางเฒ่าแก่ผู้หญิงเขาอยู่ข้างบนนะครับ ไปดูกันครับผม นี่นะครับ ใช่หมดเลยนะครับผม ใช่หมดเลยนะครับ เป็นแปลงที่เขาเตรียมที่จะเพาะปลูกขนาดใหญ่นะครับ เยอะมากครับผมเยอะมาก พาไปดูข้างบนนะครับ เหลือบเห็นต้นมะละกอครับผม มะละกอต้นเตี้ยครับ โอ้ยดกมากครับผม ปาด นี่คือภาพบรรยากาศที่ประเทศไต้หวันนะครับ เยอะมากครับ นี่คือต้นกล้าทั้งหมดนะครับ ต้นกล้าต้นสตรอเบอรี่ที่จะเตรียมเพาะปลูก ประมาณช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ตุลาคมพฤศจิกายน ช่วงอากาศเย็นๆ แต่ว่าช่วงนี้เขาทำการที่จะขยายพันธุ์ ต้นกล้าให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ต้นสวยมากครับผม สวยมากๆ เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ นี่กำลังทำเลยนะครับผม ตัด วิธีทำนะครับ
嗯，还没有像那个。大颗的应该没有很多，没有很多
ดูการทำนะครับผม
不要照啦！
มาดูการทำครับ มาดูการทำการตัดนะครับ การเก็บ
你回去，老板娘会想你哎。
รายละเอียด 没关系啦，还有很多人。
对咩？老板娘会想你哦。
นี่คือทางพนักงานเป็นเถ้าแก่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่มารับทำงาน เขาจะตัดนะครับ ตัดไหลที่ยาวๆออกนะครับ เลือกเป็นต้น ดูวิธีการทำนะครับ ตัดออกแยกต้นแล้วนะครับ ก็รอให้เขาโตนะครับผม เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับผมเปิดประสบการณ์ใหม่ๆพามาดูครับวิธีเขาทำกัน
老板生病了。
现在我没有了
对啊，
<laughs>
竹园也没有人去看了。
นี่ผมพามาดูนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะคุ้นเคยนะครับ ผมเคยมาทำงานที่นี่นะครับ เคยมา รับจ็อบที่นี่นะครับ ทำงานพิเศษที่นี่ ขยายไปเรื่อยๆนะครับผมตัด แยกส่วนแยกต้นออกนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมาก ข้างหลังนี่ใช่หมดเลยนะครับผม ก็พามาดูนะครับ การ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับผมจาก กว่าจะเป็นลูกให้เราได้กินได้ทานได้ ลิ้มรสความอร่อยกันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้พามาดูหาดูยากนะครับ หาดูยาก นี่คือวิธีทำครับตัด คนนี้คือเถ้าแก่ใหญ่เลยนะครับ เถ้าแก่ใหญ่ตัวเล็กๆแต่ว่า ขยันมากนะครับ ขยันมาก ตัดแยกชิ้นส่วนแยกต้นออกนะครับ พามาดูนะครับ พามาดู ใครที่ยังไม่เคยเห็นก็มารับชมได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝั่งด้านข้างก็จะมี สวน ถั่วฝักยาวนะครับถั่วฝักยาวติดกันนะครับ ติดกันเขากำลังเก็บอยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ มาดู ที่สวนสตรอเบอรี่กันก่อนครับผม นั่นนะครับกำลังเก็บถั่วฝักยาว สบายๆครับทำเป็นทีบาร์เข้าอุโมงค์ไปเลยครับเข้าอุโมงค์ไปเลย สุดยอดมากๆ การเกษตรที่ประเทศไต้หวันนี่ค่อนข้างสุดยอดมากนะครับผมเขาทำจนถึงทำจนโอเคมากๆ ถั่วฝักยาวนะครับนั่นคือถั่วฝักยาว ก็เป็นไงบ้างครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับผมที่ประเทศไต้หวันนะครับที่ประเทศไต้หวันก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ